มาดูอีกข่าวหนึ่งนะ เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักของ เอ่อ Gary Gensler นะ ใน ในสภาที่ผ่านมามีการกล่าวอ้างถึง SVB นะครับ แล้วก็โทษมาอย่าง คริปโตเคอเรนซี คือสาเหตุที่ทำให้ SVB ล่มสลายนะครับ แล้วก็มีหลายฝักหลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็นว่าไม่เห็นด้วยนะ มั่วหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน เอ่อ คนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คือ Amadeus Capital นะครับ เป็น ซี อี โอ นะ คุณ Annie Glover ออกมาพูดนะครับ บอกว่า SVB เนี่ย ล่มเพราะแบงค์นะ ล่มเพราะ banking นะ caused by banking ไม่เกี่ยวกับ tech ไม่เกี่ยวกับคริปโตนะฮะ อย่ามั่วนะฮะ อย่ามั่ว <laughs> ก็ไม่ได้พูดถึงใครนะ แต่น่าจะหมายถึง Gary Gensler เนี่ยนะ เพราะเป็นคนล่าสุดที่มาโยนให้ SVB ผิดแบบนี้นะครับ ก็ บอกว่าก็อันนี้ผมก็พูดหลายรอบแล้ว ผมตั้งแต่วันนั้นผมก็คอมเมนต์ไปแล้วนะ บอกว่ามันก็รู้กันอยู่นะว่ามันเจ๊งเพราะอะไร มันไม่ได้เจ๊งเพราะ tech แล้วมันก็ไม่ได้เจ๊งเพราะคริปโตนะ Coinbase ไม่ได้ไปทำให้มันเจ๊งนะ Coinbase เป็นผู้เสียหายซะด้วยซ้ำนะ ที่ทำให้มันเจ๊งเพราะว่าการบริหารจัดการของแบงก์ไม่ดีนะ ไปติดบอนด์ระยะยาว แล้วคุณก็ ไม่จำกัดความเสี่ยง ไม่ mark to market ไม่ตัด ไม่ cut loss นะ แล้วก็ติดดอยยาวแบบเนี้ย ติดดอยบอนด์ นะ ยาวแบบเนี้ย ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นการบริหารจัดการที่แย่เองนะ ไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแหละ ไม่ควรพูดแบบนี้นะ ก็เห็นด้วยกับประโยคนี้นะ ประมาณนั้นแล้วกัน ข้ามไป งั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย SVB มันไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน